คลิปนี้เป็น EP ที่2นะครับสำหรับการที่จะมาเปลี่ยนสเตอร์นะครับจริงๆพี่ได้แอบทดลองไปแล้วแหละแต่พี่ได้สเตอร์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แล้วเดี๋ยวพี่จะพามาดูครับสำหรับตอนนี้ก็เท่ากับว่าเราใส่เสร็จไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันเหมือนเดิมนะครับนี่ จับ GPS ไป เป้งตอนนี้เวลา 9:45 ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไป โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็น EP ที่2นะครับสำหรับการที่จะมาเปลี่ยนสเตอร์นะครับจริงๆพี่ได้แอบทดลองไปแล้วแหละแต่พี่ได้สเตอร์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แล้วเดี๋ยวพี่จะพามาดูครับก็ตอนนี้รถเราไล่เมื่อวานเนี่ยไล่ได้อยู่ที่เท่าไหร่นะจ๊อบ
104 104
104 คือดีที่สุดแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นสเตอร์32แต่ว่า104คือมันรอบมันตัดนะรอบมันตัดตัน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 ไงถ้าเปิดรอบน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่คือรถมันหมดก่อนมันตัดก่อนมันขึ้นเร็วนะมันขึ้นแบบปาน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 ตัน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 อย่างเงี้ย นั่นแหละก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสเตอร์กันอีกรอบวันนี้แต่เราจะเปลี่ยนเป็นเบอร์32เพราะว่าพี่คิดว่าถ้าลงไป28หรือ30เนี่ยถ้าจะยังไม่ไหวเพราะรถยังไม่ได้เปิดน้ำมันไงรอบท้ายมันจะไม่มีนะครับเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
Okay.
ก็ลงอีกเท่ากับลงอีกกี่เบอร์วะเนี่ย ลงอีก2เบอร์นะครับเท่ากับว่าลงจากเดิมไปกี่เบอร์ลงจากเดิมไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะเดิมๆมัน37ไงอันนี้ลงมา32โอ้โห5เบอร์ว่ะ5เบอร์แต่ก็ต้องลองดูแต่คือเอาง่ายๆผมบอกเลยว่าสเตอร์37นี่แม่งขี่โคตรไม่ดีอะไล่ยกล้อได้ยุสเตอร์37อะถ้าไม่ขี่เล่นนะไม่ไหวว่ะเดี๋ยวพี่ถอดเปลี่ยนเลยด้วยกันเทคนิคอย่างเช่นเดิมนะครับถอดง่ายๆครับไม่ได้มีอะไรมากอยากให้น้องๆที่อยู่ทางบ้านอะทำรถกันเองไงแบบ ทำกันเองได้อะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีอันไหนที่เราทำเองได้ก็ทำไม่ต้องแบบว่าไปง้อช่างมากนะเพราะว่าบางทีช่างเขาอยู่หน้าร้านบางทีเขาไม่ว่างใช่ไหมล่ะทำให้ไม่ทันทำอะไรอย่างเงี้ยเราทำเองได้เราก็ทำเปลี่ยนแม่งเลยสเตอร์เปลี่ยนง่ายปะไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเห็นไหม แค่ถอดแค่เนี้ยถอดปั๊บแล้วมึงก็ชักอันนี้ออก นี่ชักไอ้เขาเรียกอะไรนะ
ปั๊มเบรก
เบรก เสร็จแล้ว แล้วก็มายิงอันนี้ออกยิงน็อต4ตัวเองเป้งเป้งเป้งก็หลุดแล้วไปก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอของพี่นะครับวันนี้พี่มีเกมที่จะมาแนะนำ1เกมนะครับเขาเรียกว่าเกม Taser Dash นะครับผมก็จะรักสั้นแล้วกันมาเดี๋ยวเรามาถอดเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา แป๊บหนึ่งสาวไลน์มาวะ789ฟันจีคุณแบงค์ได้ทำการถอนเงินออกแล้วโอเคครับเป็นไงพี่บอกแล้วว่าโคตรโก้ เล่นแป๊บเดียวเห็นไหม ได้แล้วเมื่อเช้าพี่นั่งเล่นประมาณ20นาทีเองได้มา 8,000 point โคตรเชียวโอ้โหอันนี้จะเล็กกว่าเดิมอีก
โอ้
ดูดิ อันนี้เป็นสเตอร์อะไรเนี่ย28ไอสัตว์28เล็กไปเฮ้ยเกือบละเกือบละเกือบละอันนี้32นี่เห็นไหม32 32กำลังเล็กพอดีนะไม่เล็กมากถ้าเปรียบเทียบกับอันเดิมอ่ะดู
Okay.
ต่างกันเยอะไหมเยอะนะถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าสเตอร์ฟันหนึ่งในวิ่งต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับบางคนก็จะสงสัยว่าสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังอัตราทดมันต่างกันยังไงนะครับสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังพี่จะบอกเลยว่ามันต่างกันตรงที่สเตอร์หน้า1ฟันเท่ากับสเตอร์หลัง3ฟันไอ้จ๊อบถ้ากูพูดแบบนี้มึงงงไหม
Okay.
ไม่งง
สเตอร์หน้า1ฟันเนี่ยสมมติว่า เราขึ้นสเตอร์หน้าจากเบอร์14เป็นเบอร์15เราขึ้นสเตอร์หน้า1ฟันเท่ากับเราลงสเตอร์หลัง3ฟัน งงอะดิ
ไม่งง
ถ้าให้พูดไม่งงก็คือเอาง่ายๆสเตอร์เบอร์14สเตอร์หลังเบอร์30เราลงสเตอร์หลังเป็นเบอร์27เท่ากับลง3ฟันใช่ไหมนั่นแหละกลายเป็นว่าสเตอร์หน้าเบอร์15สเตอร์หลังเบอร์30เท่ากับเราลงข้างหลังแทนเพราะว่าเผื่อบางคนเขาอยากจะไล่ลงไปสเตอร์23 21อย่างเงี้ยซึ่งมันลงไม่ได้แล้วเขาก็มาขึ้นสเตอร์หน้าแทนนะครับเพราะมันทดเฟืองหลังไป3ฟันนั่นแหละประมาณนั้นพูดเยอะเดี๋ยวมันจะงงก็นั่นแหละนี่ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลอง test กันนี่แต่พี่ว่ารอบนี้น่าจะมี120ได้ไหมวะ
ต้องตัดโซ่ไหมเนี่ยพี่
โซ่ไม่รู้จะได้ตัดไหมก็ต้องลองก่อนไง32นี่ยังไม่น่าได้ตัดมั้งเห็นว่าหรือเปล่า
ตัดอะ
เห็นรูปะ
เห็นครึ่งรูอะ
เบียดเหรอ
เบียดเบียด
ต้องตัดโซ่วะวิธีตัดโซ่ง่ายๆก็อันดับแรกที่คุณต้องมีเลยคือครีมทาผิวเห็นไหมเราใช้โซ่นี้ตัดดีกว่าไหม เพราะโซ่นี้มันโซ่โรงงานอะ
อืมเอา
เสียดายดิ
โซ่420ก็ได้
โซ่นี้ดีกว่านะมันเบอร์เดียวกันแหละเบอร์เดียวกันมา ปั๊บนี่เห็นไหมมาแล้วอันนี้แล้วก็ง่ายๆนะครับเห็นไหมพอเราเห็นแล้วใช่ป่ะเราก็ทำอย่างนี้ช่างแบงค์เนี่ยรู้จักช่างแบงค์ลำลูกกาป่ะ
ไม่ต้องรำลูกกาพี่
ช่างแบงค์คลองตัน ออกละเห็นไหมนี่คือออกมาแล้ว นี่ครับ
Okay.
มันจะเป็นกิ๊บล็อกอยู่ใช้ครีมเอาออกปั้งออกมาแล้วแค่นี้ ง่ายๆนี่ออกมาแล้ว นี่คือโซ่เดิม เดี๋ยวลองดูครับโซ่สองเส้นมันจะเท่ากันหรือเปล่าสำหรับใครที่ทำรถก็อย่ากลัวมือดำนะครับสไลด์ที่บ้านมีนี่มันจะเป็นอย่างนี้เว้ยมันจะล็อกมาอย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้ เดี๋ยวนะ เป้งเอาไม่หลุดไหลเฮียไอทิศหลุดสิทิศ นี่ครับหลุดแล้วเห็นไหม หลุดง่ายๆก็ออกมาอย่างเงี้ย
Okay.
แค่นี้เองนะหลุดแล้ว เดี๋ยวพี่วัดโซ่ก่อนว่าโซ่มันประมาณไหนว่าจะได้ตัด โอ้โหไอ้เหี้ยยาวกว่าเดิมอีก ยาวกว่าเดิมอีกจอบ
อืม
โซ่ดูใหญ่ด้วยโซ่มั่งดูเส้นใหญ่กว่ากันด้วย โอ้ยเท่ากันแต่ว่าข้างหน้ามันใหญ่เฉยๆก็น่าจะได้ตัดประมาณกี่ข้อวะเนี่ยไอ้เหี้ย5 ข้อไปเลย1 2 3 4 5 5 ข้อไปเลยจอบตัด5 ข้อเลย
พอไหมพี่
ประมาณนี้ก็น่าจะพอแต่เราต้องมีลูกหมูเจียวะ
เนี่ย
เราไม่มีลูกหมูดิ
อืม
ทำไงอะไปร้านเดี๋ยวไปให้เขาเจียให้แป๊บนึงนะครับทุกคนไป ทำเลยได้โซ่ไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนชิวๆนะอย่าลืมเล่นเด้อล่ะเทเซอร์แดดป่ะ
เจสเดช
อย่าลืมมาเล่นเด้อเทเซอร์แดด โลกสวยก็ไม่ต้องเล่นพวกซูอะเกมเขาสำหรับ18บวกขึ้นไป
789ฟันจี
789ฟันจีเท่านั้น ทำไมต้องฟันด้วยวะก็ไม่รู้เขาแหละเขาบอกว่า789ฟันจีแสดงว่าฟันเขาสวยละฟันสวยติจอบ
เกี่ยวกันไหมนะ
กูจะหู้ตินั่นยาวโพดอีกมุชิได้อยู่ใส่เข้าไป นี่ครับแล้วก็ใส่ง่ายๆครับ ได้ครับอันนี้ได้โอเคถือว่าแจ๋ว แจ๋วไหมแจ๋ว
แล้ว
สุบเข้าไปครีมหนีบ นี่ให้มันเข้าล็อกมันนี่ เป้งเรียบร้อยได้แล้วเสร็จแล้ว หลังจากนั้น เหมือนเดิม ตั้งโซ่แต่ก่อนที่จะตั้งก็ขันเข้าไปให้ตึงก่อนสองข้าง พอมันตึงปั๊บเราก็มาไขน็อตแค่นั้นแหละ ไขน็อตให้มันแบบแน่นๆสักหน่อยให้มันไม่หลุดอ่ะนึกภาพออกปะให้มันไม่หลุดโอเคครับหลังจากนั้นเราก็มาตั้งให้มันตึงๆหน่อย
Okay.
อย่างที่บอกครับสเตอร์ให้อยู่ตรงกลางแค่นั้นอ่ะจบไม่มีอะไรหรอก
ใช่ไหมวะพี่
ฮะ
นะ มันกระโดดตรงข้อต่อ
ข้อต่อใช่ไหม
อือฮึ
ปกตินะไม่เป็นไรเนี่ย ก็ปกตินะมันตึงเกินนะ มันตึงเกินไปจ๊อบ ปื๊ดโอเค ล็อกเลยได้แล้วตรงแล้ว บ่มีอย่างดอกมันเป็นอย่างสี่ละ อย่าไปคิดหลาย เอาเฮียละ ตันให้แน่นก่อนค่อยๆล็อกสุดท้าย มันลั่นปะ
อืม
โซ่ก็ตรงนะ อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยจอบ
อือฮึ
ใครเอาเนี่ยนะ โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็เท่ากับว่าเราใส่เสร็จไปเรียบร้อยแล้วสเตอร์เท่าไหร่นะจ๊อบ
32
32แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันเหมือนเดิมนะครับนี่
Okay.
จับ GPS ไป เป้งตอนนี้เวลา 9:45 ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไป32น่าจะวิ่งได้เยอะกว่าเดิม
Later.
รอบนี้สเตอร์ไม่หมด เครื่องหมดไปไม่ไหวแล้วนักกับน้ำหนัก65รถเดิมสเตอร์332ใช่ไหม34หรือ 32ได้
32
108.9 เพิ่มมา5สุดแล้ว
สุดแล้วเหรอ
ใช่ระยะทางไกลด้วยประมาณโลกว่าถ้าไปไกลกว่านี้น่าจะประมาณ110กว่า แต่ว่าพี่บอกก่อนเลยนะครับ GPS เท่านี้ GPS แค่110เข็มไมล์อยู่120กว่าเลยนะครับเพราะว่าเราไล่ GPS เราไม่ได้ไล่หน้าไมล์ถ้าไล่หน้าไมล์อ่ะโอ้ง่ายๆก็เท่ากับว่า คลิปนี้พี่มาพามาดูแล้วว่ารถเดิมๆไล่สเตอร์แค่2ชุดต่างกันขนาดไหนถ้าใครอยากขี่สนุกแนะนำให้34ถ้าใครอยากขี่ยาวหมอบยาวๆเลยเนี่ยแนะนำให้32สำหรับรถเดิมๆถ้าน้ำหนักเบากว่านี้ก็ไวกว่านี้ถ้าน้ำหนักหนักกว่านี้แนะนำให้ใช้34อย่าลืมเข้าไปเล่นด้วยนะครับ @789 ฟันจีนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกระดิ่งเพื่อเป็นทั้งหมดนะครับติดตาม Facebook ที่โชคประจันทร์สำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนกับสเต็ปครั้งต่อไปอาจจะย่นไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงอาจจะมีท่อมีแคมมีอะไรเพิ่มมาตามสเต็ปนะครับก็สำหรับสเตอร์เดิมพี่ไล่ให้หมดละ จบที่32 34สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ